สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง UIM Channel นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำการติดตั้ง EE776 นะครับ ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์วัดอัตราการไหลจากแบรนด์ E plus E Electronic นะครับ จากประเทศออสเตรีย ครับผม โดยตัว EE776 นะครับ เป็นเซ็นเซอร์วัดอัตราการไหลนะครับ ซึ่งจะเป็นลักษณะการติดตั้งแบบ insertion นะครับ ใช้ได้กับท่อที่มีขนาด 2 นิ้วถึง 28 นิ้วนะครับ ทนแรงดันสูงสุดได้ถึง 16 บาร์ เซ็นเซอร์ชนิดนี้นะครับ เหมาะสำหรับใช้วัดในอากาศบริสุทธิ์ที่ไม่มีการกัดกร่อน เช่น แอร์คอมเพรสเซอร์ ก๊าซไนโตรเจน อาร์กอน แล้วก็คาร์บอนนะครับ โดยวันนี้เราก็จะมาสาธิตวิธีการติดตั้ง EE776 นะครับ ครับผม โดยการติดตั้งเซ็นเซอร์นะครับ เราจะติดตั้งในเซ็นเซอร์ในลักษณะของ insertion ซึ่งการติดตั้งนะครับจะไม่มีการตัดต่อท่อ แต่เราจะต้องเจาะท่อนะครับ จะมีตัว mounting box ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็น mounting แบบ tapping sleeve นะครับ เพื่อติดตั้งตัวเซ็นเซอร์นะครับ ครับผม เมื่อเราติดตั้งตัว mounting ที่เป็น tapping sleeve แล้วครับ ในการติดตั้งเซ็นเซอร์นะครับ มันจะมีตัว non return protect อยู่นะครับ เราจะต้องปรับตัว non return นะครับ ให้ลงมาให้สุดตรงนี้ เพื่อที่เราจะสามารถติดตั้งเซ็นเซอร์เข้ากับตัววาล์วได้นะครับ โดยวิธีเราก็คือเราจะกดตัวนี้ลงมา ก็คือเราจะกดลงปุ๊บ แล้วเราก็ดึงตัวโพบขึ้นมานะครับ จะมีในลักษณะนี้ตัวเซ็นเซอร์ก็อยู่นะครับ จากนั้นเราก็จะเสียบตัวเซ็นเซอร์และหมุนลงไปในตัววาล์วนะครับ หมุนให้แน่น จากนั้นก็ทำการเปิดวาล์วครับ แล้วเราก็จะดันตัวเซ็นเซอร์ลงไปในท่อให้สุดเลยนะครับ หลังจากที่สุดแล้วนะครับ เราจะรู้ขนาดท่อนะครับ สมมุติท่อ 4 นิ้วนะครับ เราก็ดึงขึ้นครึ่งหนึ่งก็เป็น 2 นิ้วนะครับ นี่ระยะเซ็นเซอร์จะอยู่ตรงกลางท่อพอดี หลังจากที่ติดตั้งเซ็นเซอร์เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการหมุนเพื่อให้เซ็นเซอร์ ไม่ขยับ แล้วก็ปรับทิศทางเซ็นเซอร์ให้ขนานกับแนวท่อนะครับ เพื่อให้ flow ไหล สัมผัสกับหน้าเซ็นเซอร์ได้ดีครับผม ขั้นตอนการถอดนะครับ เราก็จะหมุนเปิดตัว knob ขึ้นนะครับ แล้วเราก็จะกดลง แล้วเราก็จะดึงตัว เซ็นเซอร์ขึ้น ให้สุด หลังจากที่สุดแล้วเราก็ทำการปิดวาล์ว แล้วเราก็ทำการหมุนเซ็นเซอร์ออก และนำเซ็นเซอร์ออกไป maintenance ครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการติดตั้งและการถอดเซ็นเซอร์ EE776 นะครับหากท่านใดมีข้อสงสัย หรือว่าต้องการที่จะดูสินค้า demo นะครับก็สามารถติดต่อมาช่องทางต่างๆของบริษัทเราได้เลยนะครับครับผมก่อนจากกันไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่อง UIMBKK ของเราด้วยนะครับสวัสดีครับ